อันนี้คือการส้มทำส้มตำครกใหญ่ครับโดยพี่สายเชียร์วงวิโรจน์ <laughs> วันนี้วันเกิดพี่สายเชียร์นะครับทำกับข้าวเองเลยนะครับ ดูครกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับ <laughs> สุดยอดมาก พี่สายเชียร์ของเรานะครับมีพระมาด้วยนะครับพระ
ไม่ใช่พระ
เอาไม่ใช่เหรอ เอาจีวรไว้ไหนวะ <laughs> นี่นะครับ โอ้โหเหงื่อย้อยเหงื่อหยด ของจะอร่อยก็อย่างนี้แหละ ฝีมือทำกับข้าวไม่ต้องห่วงนี่เป็นหม้อๆเลยเห็นไหมหม้อพวกนี้พี่สายเชียร์ทำตรงนั้น ครกยักษ์นะครับครกยักษ์
มันนัวมากเลย
จนเครียดไม่มีเหล้ากิน
ปล่อยวัน
มีแต่ซา
แล้ว สองรักฉันรับไม่ไหว
วันนี้เป็นงานวันเกิดของพี่สายเชียร์วงวิโรจน์นะครับที่สยามชัยหาดทรายขาว อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ หลังจากท่านมาเที่ยวเล่นน้ำทะเลจำลองกันแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่สายเชียร์ก็ขอเชิญนะครับมาร่วมงานร่วม birth Happy Birthday ให้กับพี่สายเชียร์วงวิโรจน์ด้วยนะครับ นี่นะครับเวทีใหญ่เลยนะฮะ แขกเหรื่อกำลังเริ่มเดินทางมากันนะครับมาจากทางไกลเลย
ครับผม จบไปสองรักนะครับขอบคุณมากสำหรับที่ขอเข้ามานะครับนะ
นี่นะครับพี่ชายผม พี่ธนพัฒน์นะครับพี่ธนพัฒน์
จับไม่ตามคำขอนะฮะ
ดาราช่องเจ็ด ช่องนนทรี
เฮ้ย
เอาไม่ใช่ช่องจอมเอ้ยไม่ใช่
ช่องกรีเอ้ยไม่ใช่
<laughs> ก็มาร่วมงานวันเกิดของพี่สายเชียร์ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณไปอย่างสูงเลยนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมา วันนี้ได้ข่าวว่าจะมาอีกเยอะเลยนะครับช่วงนี้รถมันติดอยู่แถวนครชัยศรี แล้วติดอยู่สามพรานนะครับช่วงนครปฐมก็ติด ตอนนี้ก็มีวงดนตรีโฟกซองเล่นกันไปพลางๆก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะมีดารามากมายเลยทีเดียว มาร่วมงานกันนะครับตอนนี้กำลังเดินทางมาหาที่จอดรถกันก็เยอะแยะ นี่นะครับที่สยามชายหาดทรายขาวนะครับเป็นน้ำทะเลเป็นทะเลจำลองที่ใหญ่มากนะครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ อำเภอนครชัยศรี
พยายามจะหยุดแล้วพยายามจะตัดแล้ว
นะครับ ว่างๆก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับโดยเฉพาะช่วงกลางวันเนี่ยโอ้โห ลูกหลานเล่นน้ำก็สนุกเลยนะครับ ทุกๆวันก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเพียบมาจากต่างจังหวัด ไม่ต้องไปไกลถึงทะเลนะครับทะเลน้ำจืดไม่เหนียวตัว นะครับมีห้องอาบน้ำมีห้องสุขามากมายมีร้านอาหารเยอะแยะไปหมดนะครับ มีภัตตาคารหรูๆ ก็ต้องมาที่สยามชัยหาดทรายขาวนะครับ
คนใหม่ ต่อให้เรานั้นเข้ากันได้ อะไรทำนองนั้น วันในวันหนึ่ง วันที่รักของเรามาถึงทางตัน
บรรยายเลยบรรยายโดยกับผมตู่ตาหวานแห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 
ฉันว่าเรา
นี่นะครับ
หยุด
หลายๆท่านก็กำลังเดินทางมา
ก่อนดี
ก็ใครมาแล้วก็ขอเชิญนั่งกันเต็มที่เลยนะครับนั่งกันตามสบายเลยนะครับอาหารบุฟเฟ่ต์พี่สายเชียร์ทำเองทั้งหมด
ก่อนจะ ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยน
ไปตักเอาเองนะครับ ตักใครตักมันใจรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ
แสดง เรายังคงรักกันเหมือนเดิม
เพราะพี่สายเชียร์ลงมือทำเองนะครับอาหาร
ฉันว่าเราหยุด
สวัสดีครับหัวหน้า หัวหน้าสวัสดีครับ
บุฟเฟ่ต์เนี่ยบุฟเฟ่ต์ป่ะ กับข้าวกับข้าวบุฟเฟ่ต์ป่ะ ใช่ไหมหยิบกินได้เลย
หลังจากตำส้มตำครกใหญ่ก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนนะครับเพราะว่าความอร่อยของส้มตำพี่สายเชียร์นี่สุดยอดมาก <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมพาลูกพาหลานมาเที่ยวที่สยามชายหาดทรายขาวกันนะครับ
ไม่ได้มาเลย